สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง Ekkalak fram นะครับวันนี้เราก็มีเทคนิคนะครับการปูถุงดำแล้วก็การล้างแผ่นโฟมมานะครับให้ดูกันนะครับวันนี้ก็มีเพื่อนๆขอมาว่าปูถุงดำยังไงนะครับแล้วก็ล้างอะไรล้างแผ่นโฟมยังไงใช้อะไรล้างแผ่นโฟมนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันแล้วกันนะครับคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับไป นะครับขั้นแรกเราก็ตัดตูดถุงดำออกก่อนตรงนี้นะครับ ตัดไปเลยนะครับแบบนี้ อ่ะนะครับแล้วก็ด้านข้างสองข้าง อันนี้ถุงไซส์สามสิบหกคูณสี่สิบห้านะครับ นะครับตัดด้านข้างสองข้างแบบนี้ มันจะมีรอยพับของเขาอยู่แล้วนะครับเราก็พับตามรอยพับของเขาตรงนี้เลย นะครับ อันนี้รอยพับของเขามีอยู่นะครับ แค่นี้เองนะครับเราก็จะใช้ได้สองใบนะครับถุงดำหนึ่งใบนะครับเราก็ใช้ได้สองใบนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปปูกล่องกันว่าการปูปูยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันไป นะครับอันนี้ก็คือกล่องนะครับแต่ก่อนเราปูกันเนี่ยนะครับเราจะเอาถุงดำแบบนี้ นะครับปูแบบนี้ นะ แล้ว เพื่อนๆสังเกตนะเวลาลมมาเนี่ย แล้วมันชอบปลิวนะครับฝ่าเราจะใส่น้ำเนี่ยมันจะปลิวทีนี้เรามีเทคนิคในการปูก็คือปุ๊บ เราเอาน้ำมาเหยือกหนึ่งอย่างนี้นะครับ เราพรมน้ำลงไปก่อน นะครับอย่างนี้นิดนึง เพื่อให้น้ำไปเกาะที่โฟมนะครับเดี๋ยวโฟมเขาจะอ่า ดูดกระถุงอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราพรมน้ำเรียบร้อยชื้นๆเราก็เอาถุงมานะครับวางอย่างนี้เลย นะครับวางอย่างนี้นะฮะวางอย่างนี้ไปก่อน นะครับเราใช้สองมือนะครับกดเข้าขอบพอดีปุ๊บอย่างนี้ ปุ๊บเรียบร้อยเลยนะครับเห็นไหมถุงจะไม่ปลิวแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะติดกับน้ำที่เราพรมไปเมื่อกี้เราก็เอาน้ำใส่ได้เลย แบบนี้ แค่นั้นเองนะครับถุงก็ไม่ปลิวแล้วอันนี้คือเทคนิคการปูถุงดำนะครับแบบง่ายๆนะครับแค่นั้นเอง นะครับ เราก็จัดให้มันเข้ามุมเดี๋ยวเราใส่น้ำเนี่ยน้ำมันจะทำให้เขาเข้ามุมเอง นะครับเราก็เก็บด้านนี้ลงไปแค่นั้นเองอันนี้คือเทคนิคการปูถุงดำนะครับผมใช้ได้กับทุกกล่องเลยนะไม่ใช่เฉพาะกล่องแบบนี้นะครับกล่องปลาแซลมอนกล่องปลูกผักมือสองที่เราได้มาเนี่ยคือปูลักษณะเดียวกันคือเอาน้ำพรมก่อนหรือไม่ก็เอาฟอกกี้ฉีดในในกล่องก่อนแล้วก็เอาถุงดำลงไปปูมันก็จะแปะติดอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยปลิวนะครับผม นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนการล้างแผ่นโฟมนะครับก็จะมีฟองน้ำนะครับแล้วก็มีน้ำมีสไลด์แบบนี้เราใช้สไลด์ง่ายๆเลยนะครับตรงนี้สไลด์ล้างจานทั่วไปนี่แหละนะครับเราก็เอา เอาน้ำฉีดให้ทั่วก่อนนะครับตรงนี้นะครับแผ่นโฟมที่เราจะล้างอันที่เราเก็บมานะครับเป็นฝาฝานี้ผมใช้มาเกือบนะครับหลายเดือนแล้วนะครับก็ยังสะอาดตรงนี้อยู่เพราะว่าอ่าเรามีการล้างที่ถูกต้องนะครับเราเอาสไลด์นะครับบีบใส่นะครับแผ่นโฟมตรงนี้ลงไปนะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเอาไปขัดให้ทั่วเลยนะครับ ถูถูให้ทั่วทั้งทั้งแผ่นโฟมฝาฝาปลูกของเรานั่นเองนะครับ ถูให้ทั่วเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ถูลงไปเรื่อยๆนะครับ ขัดไประวังมันหักนะครับ วางที่วางให้ดีนะนะครับ บางทีมันแรงแล้วมันหักละนะครับถ้าบางคนเนี่ยที่ฝาเป็นตะไคร่น้ำเนี่ยเพราะว่าเราเอาไปอ่าฝาลอยน้ำมันก็จะเป็นตะไคร่นะครับ แต่ของผมเนี่ยนะครับเรามีขอบในที่รองรับฝาอยู่ ฝาจะไม่โดนน้ำนะครับ มันก็เลยยังขาวอยู่แบบนี้นะครับบางคนฝาดำเลยนะครับ อันนี้เราถูให้ทั่วทั้งสองด้านเลยนะครับ ถูด้านด้านนอกอ่าด้านในแล้วก็ด้านนอกตรงนี้นะครับจะถูให้สะอาดนะครับ ขัดขัดลงไปนะครับฟองน้ำตรงนี้แล้วก็ในรูในช่องต่างๆเราก็เอาอ่าโฟมเราไปหมุนหมุนนะครับ ตรงนี้หมุนเพื่อทำความสะอาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขัดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ปูอ่าค่อยมาล้างน้ำสะอาดกันนะครับ อันนี้เราก็ขัดให้ทั่วเราคิดว่ามันสะอาดแล้วนะครับ เราก็ล้างน้ำเปล่านะครับเอาน้ำเปล่าฉีดล้างตรงนี้นะครับ ล้างน้ำเปล่าตรงนี้ให้ทั่วเลยนะครับ ล้างเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่อ่าไม่ใช่เอาไปตากแดดกันหนึ่งคืนนะครับเอาไม่ใช่เอาตากแดดหนึ่งวันนั่นเองนะครับไม่ใช่หนึ่งคืนนะครับเอาไปแดดแดดตากแดดหนึ่งวันนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อแดดแรงๆตรงเนี้ยมันจะฆ่าเชื้อตรงนี้ได้แล้วแผ่นโฟมตรงนี้เราก็ใช้ได้ตลอดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ทุกคนน่าจะทำกันได้ แล้วก็ล้างกันถูกต้องนะครับ เรื่องของการล้างแผ่นโฟมตรงนี้นั่นเองนะครับ ไม่ยากนะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับไม่ยากเลยนะครับในการทำความสะอาดฝาโฟมแล้วก็การปูถุงดำนะครับ เดี๋ยวถ้า มีคลิปอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเรามาลงกันอีกทีนึงยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ให้กับช่อง Ekkalak fram ตรงนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันบ๊ายบายครับ